สมพรขอบคุณมากค่ะ ผักมาพันกรอบๆอ่ะจะอร่อยมากกว่านี้นะคะแต่ว่าวันนี้สมพรไม่มีผักเลยนะคะไม่มีผักเลยแล้วก็ คือซื้อมาเป็น วันนี้ไม่มีผักนะคะ ทอดกรอบๆเลยค่ะ นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน ทอดกรอบๆเลยค่ะ ปอเปี๊ยะทอดกรอบจ้า น้ำจิ้มเหลือนิดเดียวนะคะทุกคนไม่ได้ทำเพิ่มค่ะ กรอบๆนะคะ ฟังเสียงนะคะกรอบมากๆนะคะ ไม่ได้ ทอดให้ดูตอน ตอนทำนะคะทุกคน นี่ในตู้เย็นแล้วก็มาทำนะคะ กรอบๆนะคะ ฟังเสียงนะคะกรอบมากๆนะคะ ไม่มีผักนะคะทุกคน ง่ายๆ กิโลแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ลูกสาวหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะทุกคน กรอบๆนะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน ก็จะอร่อยค่ะเพราะว่าแป้งเขาจะกรอบแต่ว่าถ้าทอดไว้ สักพักอะค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะแข็งนะคะ อืม ง่ายๆกิโลแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ลูกสาวหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะทุกคน กรอบๆอร่อย ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ จุ่มให้ชุ่มๆนะคะแล้วก็เอา อร่อยค่ะ เอาผัก มาพันกรอบๆอ่ะจะอร่อยมากกว่านี้นะคะแต่ว่าวันนี้สุมาพรไม่มีผักเลยนะคะไม่มีผักเลยแล้วก็ คือซื้อมาเป็น ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆแล้วกินเลยในตู้เย็นแล้วก็มาทำนะคะ คน กาแฟ เป็นวุ้นเส้นอยู่ข้างในแล้วก็ มีปูอัดนะคะ ก็มีหมูสับ ข้างนอกวันนี้แดดจัดมากเลยนะคะทุกคน เลยอ่ะจะอร่อยค่ะเพราะว่าแป้งเขาจะกรอบแต่ว่าถ้าทอดไว้ สักพักอะค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะแข็งนะคะ เป็นวุ้นเส้นอยู่ข้างในแล้วก็ มีปูอัดนะคะ ก็มีหมูสับ ไม่ได้ ทอดให้ดูตอน ตอนทำนะคะทุกคน ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆแล้วกินเลย ง่ายๆข้างนอกวันนี้แดดจัดมากเลยนะคะทุกคน อยู่ในตู้เย็นแล้วก็มาทำนะคะ ไม่ได้ ทอดให้ดูตอน ตอนทำนะคะทุกคน นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน คน กาแฟนะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน ก็จะอร่อยค่ะเพราะว่าแป้งเขาจะกรอบแต่ว่าถ้าทอดไว้ สักพักอะค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะแข็งนะคะ นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน ข้างนอกวันนี้แดดจัดมากเลยนะคะทุกคน นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ ผัก มาพันกรอบๆอ่ะจะอร่อยมากกว่านี้นะคะแต่ว่าวันนี้สมพรไม่มีผักเลยนะคะไม่มีผักเลยแล้วก็ คือซื้อมาเป็น นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน อร่อยค่ะ ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆแล้วกินเลยกิโลแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ลูกสาวหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะทุกคน กรอบๆไม่ได้ ทอดให้ดูตอน ตอนทำนะคะทุกคน ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ จุ่มให้ชุ่มๆนะคะแล้วก็เอานะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ จุ่มให้ชุ่มๆนะคะแล้วก็เอา วันนี้ไม่มีผักนะคะ วันนี้ไม่มีผักนะคะ ก็ยังไม่รู้จะทำอะไรก็นี่นะคะ ของนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ